รอลุ้นเมื่อไหร่ไฝดำจะถูกกระชากหน้ากากเปิดเผยตัวตน และเตรียมพร้อมรับความดราม่ากระชากหัวใจของออกัสวชิรวิทย์และน้ำฟ้าธัญพัฒน์ในละครแม่ครัวคนใหม่ ทุ่มนี้หน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม
โอ้โห แบบว่ามาร์คลงเสียง วี ที อาร์ เนี่ยนะคะ กระชากหน้ากากของไฝดำเลยเหรอคะ
คนลุ้นนานมากแล้วไงครับพี่แหม่ม
ค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพูดคุยกับคุณหมอประรำแล้วก็ล้อมดาวนะคะเพราะวันนี้ไม่ได้ติดไฟมานะคะ
วันนี้เป็นล้อมดาว
สวัสดีค่ะ ออกัสสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
นะคะ
อืม
ก็ตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะทำร้ายจิตใจของคนดูเหลือเกินเลยนะคะ โดยเฉพาะมีอยู่ อี พี หนึ่งนะ เมื่อวันไหนนะ วันจันทร์ไหม
อืม
ที่แบบว่าจะจะจะไม่ใช่ค่ะ
ขึ้นเสียงอย่างเงี้ยนะ
มีฉากหวานฉากฟินน่ะพี่จำไม่ได้ว่ามันจันทร์หรือเปล่านะ
มันมี
ครับ
แล้วก็ตัดโชะออกไปเลยนะ
เรื่อยๆอะ
แล้วก็ติดตามต่อวันพรุ่งนี้
อ่า
ซึ่งก็คนที่ดูอยู่นะ มีเสียงกระซิบบอกว่า โอ้โห มันทำร้ายจิตใจมากเลยทีเดียว
ใช่เนาะ
นะคะ ฉากที่
เป็นฉากที่หลายหลายคน
ที่ช่วยมาจากไอ้นี่ไงจมน้ำไง
จมน้ำไงคะ
อ่า
เอ อ แล้วก็ไปดูแลเขานี่ไง
ใช่อันนี้เราเห็นแล้วว่า
ค่ะ
ล้อมดาวน่ารักแค่ไหนแล้วเราเป็นฉากที่เราก็
อืม นี่
รู้หัวใจตัวเองแล้ว
เออ
แบบเต็มที่ว่าเรารู้สึกไงกับเขา
ค่ะ
ครับ
ก็ดูเป็นคุณหมออบอุ่นเนาะ
ครับ
แล้วก็
ตลกไฟ
ใช่
ตัดจบ
ที่ตั้งอยู่ข้างหัวเตียงอะ
กับวิก
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ไอ้ฉากที่แบบว่าดำน้ำเนี่ยนะ คือเราเองเราดูละครเรื่องนี้ไปนะ เราก็ลุ้นนะว่า เอ๊ะทำไมกระชากวิกผมเนี่ยไม่ได้สักทีหนึ่งอ่ะ คุณหมอประลำ
เออฉากที่ถูกผลักตกทะเลอะ
มีตะเลิดไปทีนึงนะ
ใช่ค่ะ คือถ้าได้ดูบอกว่าสังเกตดีๆค่ะ
ตอนลงน้ำ
ตอนลงน้ำจริงๆแล้วตอนขึ้นมากระเดิดแล้วหนูดึงลงมา
อ่ะ
ไม่ได้เตรียมพวก
<laughs> โป๊ะ
<laughs> มันโป๊ะแล้วมันจะร่วงหนูก็เลยดึงลงมา
อ๋อ นี่คือ
อันนั้นคือไหวพริบนัก
ค่ะ
ไปพี่
แสดง
นี่ไง
ใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันลอยออกไปเหรอครับ
อุ้ย
อ่าใช่ค่ะหนูรู้สึกว่ามันลอยเพราะว่าหนูจำได้ว่าหนูอ่ะพะวงกับทางวิกแล้วก็ไฝ
ตอนลง
เออเออ
<laughs> แต่ว่าไฝหลุดไปเลยไม่อยู่เลย
ใช่ มือหนึ่ง มือหนึ่งจับวิกมือหนึ่งจับไฟ
เออ
กับไฝค่ะ
นะ
อ่าไม่เดี๋ยวแต่ว่าตามบทตามบทนี่ไง คือไฟต้องอยู่ไหมหรือ หรือว่า
ต้องอยู่ครบ
ต้องอยู่ครบ
น่าจะต้องอยู่ครบค่ะ
ใช่ครับต้องอยู่ครบแต่ว่าด้วยความที่ปารามเขารู้อยู่แล้วอะเ
เรื่องซัดไปหมดแล้ว
ใช่
ขาก็ไม่ได้แบบ
ค่ะ
อ๋อ
ทักอะไรใช่
เขาไม่ได้สังเกตอะไรเขาเป็นห่วงมากกว่า
อ๋อบทพาไปเพราะฉะนั้นผู้กำกับก็เลยไม่ต้องสั่งเทค
ก็เลยมองข้ามตรงนั้นไป
ใช่
เราก็เลยไม่ต้องลงน้ำหลายรอบ
โอ้ยหลายรอบ
อ๋อ หลายรอบเหรอ
<laughs> ยังไงก็หลายรอบครับถ่ายที่ทะเล
ก็ฟ้ามืดอะ ก็ฟ้ามืด
เออ แล้วช่วงนี้ฉากอะไรนะ ฉากฟินฟินนี่ก็มีให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาได้อินกับละครเรื่องนี้เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
โดยเฉพาะตอนเนี้ยตอนช่วยช่วยช่วยมา
ตอนช่วยมา
นี
อ่ะอย่าง
ผาย
่
นี้เป็นไงบ้างหลายรอบอีกไหม
ปอดผายปอด
อันนี้ก็ นิดหน่อยครับหลายรอบนิดหน่อยใ
ไม่รู้
แต่พี่รู้สึกน้ำฟ้าอมยิ้มนะ
ช่
หนูเหรอคะ
ค่ะ
หมายถึงในนั้นเหรอ
ในชีวิตจริงอ่ะด้วย
น่าจะเขินน่าจะเขิน
รู้สึกยังไงบ้างนะมา
อ่ะรู้สึก
รู้สึกว่า เอ๊ะเร็วๆพี่กัดหมายเร็วๆจะได้เสร็จสักทีเออ
เออ เออ
แสดงว่าถ่ายกันยาวนานทั้งวันเลยเนาะฉากเบื้องหลังที่ทะเลอันนี้เนาะ
ค่ะ
ทั้งวันครับตั้งแต่เช้า
เพราะว่ามีหลายมุมกล้องด้วยอะค่ะไม่
อืม
ที่ทะเลลงไปน่าจะหลังเที่ยงมั้งคะหลังเราก็แบบถ่ายกันมาเรื่อย
อืมอืม
ครับ แต่เมื่อวานจบไว้ที่ปาร์ตี้หน้ากาก
ค่ะ เออ
ๆใช่
ใช่
เรามีเบื้องหลังนะอยากให้ดูเบื้องหลังเราเล่าหน่อยว่าเออเป็นยังไงเห็นมีสายโยกย้ายสายเอวอะไรกันเยอะเลยนะ
เออ
สุดฮะ
อันนี้คือออกัสนะคะไม่ใช่หมอปลำนะคะ
นี่คือสาเหตุที่หมอนรองกระดูกปลิ้นนะครับ
อุ้ย
<laughs> ผมล้อเล่น
อ๋อนี่คือที่บอกว่าทำงานหนักจากการถ่ายละครก็คืออันนี้นี่
อ่าใช่ ไม่คิดว่า romantic comedy เฉยๆจะต้องใส่สุดขนาดนี้นะครับ ใน
อ๋อนี่เขาให้เราเต้นเหรอ
ในการเต้น อะไรนะฮะ
อันนี้เขาให้เราเต้นในฉากอะไร
เต้นครับใช่มีตัวอย่างทิ้งท้ายไว้ด้วยครับสำหรับ
แต่หนูรู้สึกว่า
เอ่อเมื่อคืนนี้
อืมอืม
อ่ะ
ใช่หนูรู้แต่หนูรู้สึกว่าพี่กัตอ่าสนุก
อืม
สนุก
<laughs> มีความสุข
คือตั้งแต่ถ่ายทำมาตลอดนี่คือชอบฉากนี้มากที่สุดเป็นออกัสมากที่สุด
ในการที่ หรือเปล่าคะ
เขาบอกว่าเต้นยังไงก็ได้ให้ดูแบบกวนมากที่สุด
อืม
อ่า
ไม่ต้องห่วงแบบความหล่อหรืออะไรเลยความเป็นหมอประลำคือทิ้งไปเลย
เออ
ก็เลยเต้นเป็นออกัสเอง
อืม
เนี่ยน่า
ฉากนี้
อุ้ยพี่พีทวนน่ะ
จะสนุกนะเบื้องหลังฉากนี้
ค่ะฉากนี้คือคือเออเป็นฉากอะไรอะคะปาร์ตี้
คือเราใส่หน้าใช่ครับปาร์ตี้ใส่หน้ากากหน้าหน้ากากดาราอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามตีเนียนเราใช้วิธีการตีเนียนคือเต้นเต้นเข้ามาใกล้ๆเขา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับเต้นเข้ามาใกล้ๆเขาแล้วเราก็เหมือนแบบ เหมือนจะถอดหน้ากากเขาออกมาให้เห็นว่าเป็นล้อมดาวอะไรเงี้ย
ใช่คือมัน
อ๋อ
ประมาณ
เป็นการวางแผนกันระหว่างครอบครัวล้อมดาวกับอาหมอปลำ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ว่าจะมาให้ล้อมดาวอ่ะยอมรับสักทีว่าตัวเองปลอมตัวมาเป็นไฝดำค่ะ
เออ
ก็เลยจัดงานหน้ากากนี้ขึ้นซึ่งในงานเนี้ยหมอปลำเขาก็พยายามมาใกล้เราเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ
อืม อ๋อ
ใช่
คือตอนนี้ทุกคนยกเว้นฝ่ายดำรู้หมดว่าฝ่ายดำปลอมตัวมา
ให้เราแบบยอมรับ ว่าปลอมตัวค่ะ
อ่าไม่ไม่
ใช่ไหม
แต่ว่าคุณนายพิสมรยังไม่รู้
เออคุณนายยังไม่รู้
ใช่ไม่รู้
อืมนะคะซึ่งในเมื่อคุณอาย
ดูดิดูพี่พี่ เออเออเออ
นี่ไง
ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นปลอมตัวเป็นออกัสนะออกัสจริงๆนะ
แต่ใส่หน้ากากพี่เจมส์นะ
ผมสงสารเลยอะหน้ากากพี่เจมส์จิอะ
เป็นเจมส์จีกับแต้วณฐพรจ้า
อ่า
ค่ะ
คุณรู้มานานแค่ไหนแล้ว
อ้าวนี่มีความดราม่าเห
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เดี๋ยว
มีดรา
รอ
หลังหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะต้องกลายเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันไหมหลังจากที่เราดู
ม่า
เออ
ขำๆฮาๆกันมาโดยตลอดแล้วเนี่ย
เริ่มมีความดราม่าแล้ว
ค่ะ
ครับเริ่มมีการอืมเผยความรู้สึก
อืม
ใช่
เผยเร็วนะ
เผยเร็วไหม เร็วไหม
อันนี้เรา
ก็
ไม่ปกติแล้วจับไม่ปกติถ้าจับจับอย่างนี้ได้นะต้องมีการงอนหน่อยนะอันนี้คือเผยเร็วมากเลยอ่ะเป็นละครที่แบบกระชับมากทันใจคนดูมากเลยอ่ะ
จบแล้ว โค้งสุดท้าย ค่ะด้วยค่ะแล้วก็หมอประลำด้วยความที่เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเหมือนเขา
ครับ
ค่ะ
จับได้แล้วเขาคือแค่อยากให้ล้อมดาวยอมรับกับตัวเองว่าเราคือฝ่ายดำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลย หนูว่าเขาเลือกที่จะใช้บอกความรู้สึกตรงๆกับเราไปเลยว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงค่ะ
อืม
อ่าแต่ผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
เพื่อให้เรายอมรับ ใช่
ใช่
อ่า
ก็จะเห็นนี่ความดราม่าเป็นยังไงคะเบื้องหลังฉากดราม่าเป็นยังไง
อันนี้ฉากคืน
ตาบวมตุ๋ย
เห็นน้ำตาต้องร้องไห้ตั้งแต่ก่อนเข้าฉากยันเข้าฉากอะไรยังไงใช่ไหม
อืม
ค่ะเพราะว่ามันมีถ่ายบอกว่า continue มาค่ะบางทีแบบเราไม่ได้ถ่ายเรียงไงคะมันก็เลยแบบต้องทำอารมณ์ก่อนที่จะเข้าไปแล้วแบบต้องร้องไห้โฮมาเพราะเราแบบร้องไว้เยอะก็เลยต้องเข้าฉากนี้ด้วยการร้องไห้โฮ
อ่า อ๋อ เออ
ก็เลยต้องมีทำอารมณ์ก่อน
แต่วันนี้จะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
ค่ะ นี
อุ้ยนี่คือแสดงว่าคืนนี้นี่คือต้องแบบว่าอารมณ์แบบหลากหลายมากเลยนะ
่
เปิดมาด้วยแบบความสนุกสนานกับ
ใช่
เออ
ท่าเต้นของออกัส แต่ว่า
เออ
ใช่
ช่วงท้ายมีดราม่าน้ำตาแตกกันนี้
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะก็ละครเราจริงๆก็เป็นอ่า
ค่ะ
romantic comedy ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะมีดราม่าปนเข้ามาด้วยค่ะ
อ่ะ อ๋อดราม่า comedy
ค่ะแต่ว่าเป็นดราม่าที่ยังมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกันอยู่
อ่า
แล้วไฟดำยังคงให้เห็นอีกไหมหรือว่าหายไปเลยมีล้อมดาวมาแทน
พอโดนจับได้แล้ว
มีแน่นอน
มีเนี่ยฝ่ายดำก็ยังต้องมีอยู่ค่ะเพราะว่าอ่า
คุณนายพี่สมรยังไม่รู้
คุณอาพิสมรยังใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้างั้นเราให้คุณผู้ชมมาทายดีไหมว่า
คือ
เออ
คุณนายพิสมรจะรู้เมื่อไหร่
เออค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่า
โดยถ้าถ้าไทยถูกนะ ถ้าไทยถูกออกัสมีของจะมอบให้
วิการไทยอะไรเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
เอ้ย
อยู่ข้างหลัง
ก่อน
ไม่ใช่ฮะ
อ่ะน้ำฟ้าด้วยน้ำฟ้ามีของ
หนูก็มีค่ะ
อ่า
จะให้ด้วยนะคะ
นี่
คำถามก็คืออ่ะให้คุณหมอประลำทายว่าคำถามคือ
คุณหมอประรำทายหน่อย
คือ คุณแม่
คุณนายพิสมร
คุณนายพิสมร
เออคุณแม่นี่แหละเออ
จะจับได้เมื่อไหร่ว่าไฝดำคือล้อมดาวค่ะ
อ่าฝ่ายดำปลอมตัว
ครับ
ปลอมตัวมา
มา ใน อี พี ไหนเนาะ
อีพีที่เท่าไหร่ค่ะ
อ่าจะคาบเกี่ยวกันก็ได้นะ
ใช่ เพราะตอนนี้เหลืออีก
เออ
ห้า อี พี แล้วรวมเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่
จะจบแล้วนะ
ค่ะค่ะ ค่ะเออก็มาลุ้นกันว่าคุณนายพิสมรนะคะจะรู้เมื่อไหร่แล้วรู้แล้วเนี่ยนับจะเป็นยังไงเอออันนี้ก็น่าสนใจเนาะ
อ่าแล้วก็จะได้รับไปเลยนะคะเสื้อแม่ครัวคนใหม่พร้อมลายเซ็นของน้ำฟ้ากับออกัส
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาตอบกันได้ที่ Facebook ของรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ค่ะ
ถึงหนึ่งทุ่ม
ถึงหนึ่งทุ่มเท่านั้น
ของวันนี้
วันนี้
อ่า
เออของวันนี้นะ
อ่า
ก็มี
แล้วเราก็จะเอ่อมอบให้ก็คือหลังจากที่เราทราบแล้วก็คือละครจบแล้วเนาะ
คนที่ตอบถูกห้าคนแรกก็จะรับไปมันก็จะมี
ค่ะ
อี พี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่า
เออเพราะเราไม่รู้ว่า
ทายมาสัก อี พี หนึ่ง
ทายมาสัก อี พี แต่หนึ่งคนมีสิทธิ์แค่หนึ่งครั้งนะครับอ่า
ใช่ นะคะแล้วก็ยินดีด้วยกับเรียกว่ากระแสละครเรตติ้งนะคะ
นะครับ
ขอบคุณ
ชื่นใจเนาะชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะหาย
ชื่นใจ
ตอนจบขอสักเท่าไหร่ดีคะ
เหนื่อย
หก
หกจุดห้า
หกจุดห้า
แล้วกันค่ะ
นี่เอานี่เขาคิดเลขมาแล้วนะ
พร้อมกับรางวัลไปเลย
หกจุดห้า มีอะไรพิเศษเหรอเลขเนี้ย
พร้อมกับรางวัลจากพี่กัต
ใช่พร้อมรางวัลไปเลย
อ๋อจริงเหรอ
รางวัลเป็นอะไรคะ
รางวัลเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับที่หกจุดห้า <laughs> มีแน่นอนแต่มี
เอาเรตติ้งรวมนะคะ
อ่าอ่าก็
แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้แบบกรุงเทพขึ้นไปเจ็ด
เออ เออใช่
ใช่
อ่าอ่ะก็รอลุ้นกันนะคะทุกวันค่ะจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแล้วก็ใกล้จะจบแล้วด้วยนะคะวันที่หกนะวันอังคารหน้าก็จบแล้วนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ